สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับวันนี้ลุงจงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับในการ ฆ่าพยาธิตัวตืดนะครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ กิน3วัน เกลี้ยงพุงแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ นี่ ใช้นะครับใบขนุนนะครับประมาณ10ใบนะครับ แล้วก็มะนาว1ลูก นะครับเกลือ วิธีทำก็ นี่เลยครับ ใครจะหั่นก็ได้นะแต่ ลุงจง อย่างนี้เลย นี่ ง่ายๆนะครับนี่ แล้วก็ ฝานมะนาวใส่เลยนะครับ มะนาว1ลูกนะครับ ฝานเป็น ชิ้นๆแว่นๆแบบนี้นะครับโอ้ โต๊ะก็โอ้โห นี่นะครับ ฝานใส่เลยนะครับ มะนาวก็เก็บไว้หลายวันมันก็เลย เปลือกมันเหนียวนะครับนี่ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ เติมน้ำลงไป1แก้วนะครับ1แก้วนี่นะครับ เอาทั้งหมดนี้ไปต้มครับ ต้มครับต้ม ต้มประมาณ20นาทีนะครับ พอประมาณ20นาทีแล้วเราก็เอามารินใส่แก้วเลยครับ เราจะได้น้ำยาฆ่าพยาธิ ตัวตืดนะครับ ก็จะนำได้ประมาณแก้วหนึ่งพอดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วิธีดื่มนะครับก็ให้ดื่มตอนเช้าก่อนกินข้าวนะครับ ตื่นมาก็ทำกินเลยนะครับ แล้วก็ก่อนนอนอีกแก้วหนึ่งนะครับ ลุงจง แนะนำให้ทำไว้ 2 เท่านะครับ นี่นะครับ เพื่อจะได้กินตอนเย็นด้วยไม่ต้องต้มใหม่นะครับเอาใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับพอจะกินก็เอามา กินได้เลยนะครับก่อนนอนนะครับ เอาเป็น2 เท่าของ ที่ลุงจงได้สาธิตนี้นะครับ รับรองว่า3 วันนะครับ พยาธิตัวตืดเกลี้ยงพุงนะครับ อันนี้ เป็นสูตรต่างประเทศที่เขาทำแล้วได้ผลลุงจงก็เลยมาบอกกล่าวนะครับ ก็ใครรู้สึกตัวว่ามีพยาธินะครับก็ หามาทำดื่มดูนะครับไม่เป็นอันตรายครับ แค่มะนาวกับใบขนุนนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะหาสมุนไพรดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสวัสดีครับ